ท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็พบกันอีกมาพบก,กันตอนต้นฉบับหนังสืออันเล่นตอนที่แปดหนังสืออันเล่นเล่มที่ห้านะตอนที่แปดเป็นตอนจบหนังสืออันเล่นหนึ่งเล่มใช้บันทึกเสียงเพื่อไปต้นฉบับแปดตอนและเมื่อวานมันหน้าแรกก็ดี ตอนที่แล้วก็ตามตอนนี้ก็ตามก็เป็นวันที่อ่าเป็นวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพสาเอก็เป็นว่าวันตอนนี้นะก็ให้ชื่อว่าตอนกรมหลวงยุพรช่วยตำรวจเป็นเรื่องราวของท่านมีการช่วยมากแต่ก็จะนนำมาพูดเฉพาะบางตอนเพื่อเป็นตัวอย่าง มีปีหนึ่งอาตมาก็จำอสอมไม่ได้เวลานั้นกําลังอยู่กระตอบการที่มาอยู่วัดท่าสุงนิบรรดาท่านพุทธวิสัเจะเห็นว่าวัดใหญ่โตจะคิดว่าพื้นฐานของเขาดีเนื้อที่วัดเดิมจริงๆมีหกไร่แลวก,กุติที่มันจะมาอยู่มีกุติอยู่สามหลังหลังที่ดีที่สุดก็คือหลังที่เจ้าวาดอยู่ อีกสองหลังที่จมาจะอยู่ได้ก็เป็นกุติทิพย์ใน,นกระไมยความวันนอนในกุติกลางคืนเห็นดาวได้โดยไม่ต้องออกมานกชานเห็นเดือนเห็นดาวได้กลางวันนกบินมรรากายก็สามารถจะเห็นได้เป็นกุติทิพย์จริงๆคนเดินผ่านไปผ่านมาด้านนอกสามารถมองเห็นได้โดยไม่ต้องเปิดหน้าต่าง ทั้งนี้พาะอ,อะไรพระว่ารังคามันโปร่งฝาก็โปร่งคุ้มแดดก,ก็ไม่ไหวคุ้มลมก็ไม่ได้คุ้มฝนก็ไม่ได้ในสภาพของวัดท่าสูงเดิมจริงๆเป็นอย่างนี้ <c oughs> อาตมาที่มานี่ก็จะวาดให้หนาปนิมนมาเพื่อให้การช่วยวัดช่วยสร้างหอสุดมนและช่วยสร้างวัดเมื่อมาถึงแล้วก็ต้องปลูกกระต้อบอยู่ประวัติเรื่องนี้ก็ของผ่านไป ให้ทราบว่าอาตมามาแล้วมาอยู่กับตอบแล้วก็มีทุนจริงๆมาร้อยบาทเงินร้อยบาทนี้ไม่ได้สร้างวัดมาต้องซื้อข้าวสารซื้ออาหารกินต้องอาศัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจังหวัดชัยนาทบ้งางอำเภอมโนรมบ้างบางเคียนบ้างแล้วก็คุณชุบคุณเอ่อ้นบ้างและญาโยมที่กรุงเทพบ้างช่วยเลี้ยงจึงมีชีวิตมาได้ ใครมาใครไปเขาก็าห้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีกําลังสําคัญในตอนต้นก็คือพลอากาศเอกอาทรโรจนวิพาสและสิริรัตโรจนวิพาสเป็นบรรยาของคนอาทรจะหลวยวินินซีแล้วก็พิมพานับลืมนาสก,กุลรวมทั้งกันดานะของท่านทั้งหมดไม่ใช่ชาวนี้นะถ้าเป็นคณะช่วยสงเคราะห์ให้มีชีวิตขึ้นมาได้ ในระยะนั้นก็มีตำรวจมาจากกรุงเทพท่านหนึ่งมีทุกมามากระพัญญากับเพื่อนแต่ในายตำรวจท่านนี้จะชื่อว่าอะไรอยู่ที่ไหนมีงานประเภทไหนงานอาจจะบอกกันได้จะชื่อขอปกปิดที่อยู่ขอปกปิดแต่ว่าท่านผู้นี้มีความรู้ในด้านขีดเขียนออกแบบ ก็เป็นว่าท่านมาปรารบมาถึงท่านกับปรารบบอกว่าผมมีเรื่องเกิดขึ้นได้อยากจะให้หลวงพ่อช่วยก็ถามท่านว่าจะช่วยยังไงท่านก็บอกว่าเขาจะขังผมผมก็บอกกับเจ้านายกับผู้บังคับบัญชาว่าขอให้ขังได้ช่อก็แล้วกันไม่ขังตัวแต่เจ้านายก็ยืนยันว่าจะขังตัว เป็นอันว่าพูดกันสองสามคราวไม่รู้เรื่องท่านจะขังแน่ผมเห็นเท่าว่าจะไปไม่รอดถ้าขังผมก็แย่อยากจะให้หลวงพ่อช่วยอาตมาก็มานั่งนึกในใจว่าตัวเองก็ช่วยตัวเองไม่ค่อยจะไหวที่มีชีวิตอยู่ได้อยู่นี่ก็เพราะอาศัยลูกหลานช่วยสงเคราะห์มีกินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ใครเข้ามาทําบุญก็นาเงินเข้าไปก่อสร้างเวลานั้นก็มีเล็กๆน,น้อยๆแล้วก็เงินที่คณะ,ะที่กล่าวมาแล้วให้มันเหลือกินเหลือใช้ก็นําไปสร้างที่อุทัยก็มีนนทน,นทานันตะวงศ์อีกคนหนึ่งเป็นกำลังใหญ่เป็นเจ้าของโปะก็ช่วยให้เงินให้ทองอยู่เสมอแต่ครองชีวิตมืนมาได้ถ้าก็สามารถค่อยมีทุนเล็กๆน,น้อยๆสร้างไม่ได้ตามลำดับ เป็นนั้นว่าท่านนายตำรวจผู้นั้นท่านบอกให้ช่วยอาตมาก็งงคิดว่าเราจะช่วยอย่างไงนะพิชาความรู้ด้านนี้เราก็ไม่มีกับเขาเรียนมาโดยเฉพาะก่อนเธอหนึ่งเรียนนักธรรมเรียนบาลีนักธรรมเรียนจบชั้นเอกนักธรรมเอกแต่บาลีเนี่ยเรียนต่อแตะเต็มทีถ้าเวลานี้ใครจะนำไปสอบบาลีก็ตกแง,ง่แลืมกันหมดแล้ว บาลีก็เรียนเล็กๆในน้อยกระจุมกระจิมความรู้ไม่มากแต่ว่าวิชาความรู้พิเศษการรักษาโรคก็ดีการช่วยสงเคราะห์คนที่รักกันจะให้เขาเกลียดกันเขาเกลียดกันให้เขารักกันเขามีทุกข์ให้มีสุขมีสุขให้มีทุกข์ประเภทนี้หลวงพ่อปานไม่ได้สอนมาความจริงวิชาหมอท่านต้องการจะสอนแต่ไม่เรียน อาคาถาต่างๆท่านก็ต้องการจะสอนแต่ไม่เรียนไม่ชอบเรียนในเมื่อถูกขอร้องแบบนี้ก็จนใจนั่งนึกจะไปเหนียวหนึ่งท่านก็นั่งเฉยอาตมาก็นั่งเฉยแต่ความจริงการนั่งเฉยไม่ใะ่เฉยอะไรคิดคิดว่าจะหาทางใดเป็นที่ช่วยเหลือได้ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งเวลานั้นปรากฏว่าเทวดาห้าหกท่าน เข้ามาพอดีมาถึงท่านก็ยืนก็ยกมือไหว้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟังและผู้อา่านได้โปรดทราบว่าวนี่เป็นเรื่องนิทานนะท่านผู้อ่านทุกคนอย่าลืมว่านิทานนิทานเราจะพบเทวดาพบพรหมพบใครก็ได้ทั้งหมดนิทานที่อย่างพบในสิ่งที่เราไปทั้บ้านเขาพบไม่ได้ก็พบได้เพราะมันเป็นนิทาน ก็บังเอิญมีเทวดาห้าท่านมาถึงยกมือไหว้ห้าท่านนี่เป็นเทวดาชั้นจาตุมาราชทั้งหมดคือท่านทศสรถท่านวิรุนหกท่านวิรุณปักท่านเวทุวันและกรมหลวงยุมพรเวลานั้นกรมหลวงจุมพรยังไปอินทกะ <c oughs> ยังไม่ได้เป็นท่าวิรุนหกท่านมายกมือไหว้ก็เลยถามท่านเวสุวรรณ ว่าเขาต้องการให้ช่วยเหลือแบบนี้จะมีทางช่วยเหลือไหมท่านเวสวรรณ์ท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าผมขอตอบขอตอบแทนอีกสี่คนห้าคนทั้งผมท่านบอกช่วยเหลือได้เมื่อถามท่านว่าจะช่วยเหลือยังไงมีทางเขาแนะนําด้วยท่านก็ชี้ไปที่กรมหลวงยุพน์เวลานั่นกงกรมหลวงยุพน์ท่านมาใหม่ๆท่านแต่งตัวเป็นทิวดา มีเช่ดดาหแหลมเปียบแพรวพราวปัยับพอท่านเวสวรรณชีบอกนี่คือกรมนิมพผอนเท่านั้นแหละภาพเทวดาลก็หายไปภาพยศพลเลยเอกก็ปรากฏขึ้นเป็นพลเลยเอกแห้นราชนาวีไทยท่านยิ้มท่านก็ยกมือไหว้ถามท่านบอกว่าจะเมตตาช่วยได้ไหมท่านบอกได้โครับเท่าที่มานี่ตั้งใจใจช่วย ก็เห็นว่าพระคุณเจ้าหมดทางแล้วอึดอัดเต็มทีจึงได้ขอร้องท่านมหาราชทั้งสี่ว่ามาด้วยกันเป็นพยายนกันและก็ช่วยกันท่านเวสุวรรณก็บอกว่าทั้งสี่คนทั้งสี่องค์ในผมก็พร้อมช่วยครับแต่หน้าที่เด่นจริงๆโดยเฉพาะเป็นหน้าที่ของกรมหลวงยุพรก็ถามนี่นว่าวิธีจะช่วยทำยังไงแต่บอกวิธีช่วยผมก็แบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าคนนี้เป็นนายตำรวจแล้วก็มีเงินเดือนตั้งขอเต็มอัตราถามว่าท่านอยขออะไรคิว่านจะขอเงินคเขาขอทองเขาท่านบอกก็ไม่ใชยเงินไม่เช็ทองไม่อยากขอไม่เสร็จคืนหนึ่งข้าวปากหม้อนหนึ่งถ้วยหน้าตัวมะบรรดาแทนพุทธบริษัทแล้วกับรายการที่สองหัวหมูหนึ่งหัว เป็นนายตำรวจเป็นข้าราชการอย่าลืมนะแล้วเป็นคนชั้นดีเรื่องมีสตังตั้งแต่ข้าบดีขึ้นไปต้องใช้ตามนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเวลานั้นท่านยังเป็นอินทรกะอยู่ท่านยังชอบชอบไอ้เป้แต่เวลานี้เลิกแล้วนะแล้วบอกต่อไปก็มีไอ้เป้หนึ่งหายท่านผู้ฟังทราบไหมเ,เป้คืออะไร บางท่านจะสงสัยว่าไอเป้คืออะไรถ้าไอเป้มีและอีเป้มีไหมก็ขอตอบว่าไอเป้คือน้ำตาลเมาถ้าผู้ชายดื่มเซ่ก็เรียกว่าไอเป้ถ้าผู้หญิงดื่มไปเซ่แล้วเรียกอีเป้ก็ต้องมีทั้งอีและไอไม่ใช่นั้นก็ขอนกัน <c oughs> กรวงคว,าว้าวต้องการไอเป้หนึ่งไห้แล้วก็ปลาหมึกปิ้งสักหนึ่งตัวเป็นกับ กับกับไอเป้แท่งกระยุดว่าตามปกติจริงเขาบนก็เท่านี้บางคนก็าบนแต่อ้เป้อย,ย่างเดียวท่านบอกว่าอีกสองอย่างนี้ผมก็ชอบแต่ไม่มีคนเขาให้ถามท่านว่าอะไรท่านบอกคยของหวานคือทองหยิบฝอยทองแล้วของเขาออย่างหนึ่งนั่นคือขนมจีนที่เขามีใส่อะไรหัวปรีหันแล้วก็มี มีพริกเผาก็ได้ความว่านั่งคือขนมจีนน้ำพริกถ้าบอกขอแถมเขาทีทานี้น้เท่านี้จะได้ไหมท่านก็บอกก็เลยถามเขาถามว่าคุณเวลานี้เทวดาท่านมาห้าองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านกรมยุพรรับภาษาว่าจะช่วยท่านมหาราชทั้งสี่ก็รับช่วยถ้าเป็นหน้าที่กองกรมยุพแท่านขอตามนี้ ก็เป็นอันว่าคนที่ตายตำรวจที่มาเนี่ยท่านก็ได้ที่ไปขุยานไม่ใช่เล่นนะทิพย์อยู่ขุยานของท่านแจ่มใสดีมากท่านก็บอกว่าได้ขอรับแล้วท่านก็นั่งนิ่งประเดี๋ยวท่านบอกท่านเห็นแล้วเห็นเทวดาที่มาทั้งห้าท่านแล้วแล้วผมก็ขอลองแล้ววิธีเขาร้องในบรรดาเทพพุทธบริษัทเขาไม่ต้องใช้เสียงกันแค่พูดด้วยใจ การพูดกับผีการพูดกับเทวดานี่ไม่ต้องใช้ปากไม่ต้องไม่ต้องเสียงออกจากปากใช้ความรู้สึกของใจใช้ได้เลยท่านบอกว่าขอร้องท่านแล้วเวลานี้ท่านรับผมจะจ่ายการตามนั้นครับแล้วก็ท่านพูดถามว่าจะจะไปบนที่ไหนก็บอกตามใจเธอรูปปั้นก็โนุนพร็อกมีรูปหลอก็มีที่ไหนก็ได้ตามใจคุณ คุณจะบนที่ไหนเป็นหน้าที่ของคุณให้หาของง่ายๆก็แล้วกันเทอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะกลับไปบนที่กรุงเทพ <c oughs> ในที่สุดก็ไปบนเวลาบนอย่าลืมว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องมีของครบถาวายก่อนแล้วก็กราบเรียนานบอกว่าถ้าสําเร็จตามความประสงค์ตามที่ต้องการก็จะถาวายครั้งหนึ่งเป็นการแก้บน รความวันนายตำรวจคนนั้นก็รีบกลับวันรุ่งขึ้นตอนเช้าของก็ครบคนะในกรุงเทพหาของง่ายบนทันทีและก็ถวายทันทีต่อมาได้ทราบจากนายตำรวจท่านนี้ท่านมาหาท่าบอกว่าไปที่หน้าอาศจรรย์เป็นพิเศษขอรับเมื่อบนเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เป็นที่ทำงาน ไปพบหน้าคูณข,ขา้าบัญชาท่านนั้นก็คิดว่าวันนี้ท่านคงสั่งขังแน่เพราะเป็นกำหนดวันพอขึ้นไปแล้วก็ทำความเคารพท่านตามปกติแต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่ฟังเสียงท่านพูดมาครั้งแรกท่านเรียกชื่อแต่แตมาจะไม่พูดถึงชื่อว่าเองจงกลับบ้านได้ฉันขังแกต่งกำหนดเท่านี้ แต่ว่าจะไม่ขังตัวจะขังได้ชื่อภายในกําหนดเท่านี้เองจงอย่ามาที่ทํางานนะถือว่าถูกขังไปแล้วประเดี๋ยวฉันจะถูกดา่ามาทราบจากนายตำรวจที่หลังพันตำรวจโทรพโรอดเ่านท่านมาบอกว่าการขังในตํตำรวจเขารับโดยมากเขาไม่เคยขังกันเขาให้เกียรติเขามักจะให้เป็นการขังอยู่ที่บ้านขังได้ชื่อกันถ้าไม่เต็มทีจริงๆเนี่ยเขาไม่ขัง เรา,าทราบทีหลังนะ่เป็นอันว่าท่านพูดนี้ก็ไม่ต้องถกครั้งท่นนที่สุดของวันเมื่อครบกําหนดแล้วแปลก็ว่าท่านก็แก้บนการแก้บนของท่านก็เลยบอกขอให้แก้บนที่สัตหีบท่านก็ว่าขนมจีนเป็นหับหาไปเลยหัวหมูไหลหัวไก่ไหลตัวองเปว่าจะเป็นไหลไหลหายแล้วก็เขม โอ้ตอนนาจีนน้ำยาทุกอย่างน้ำพริกก็ไม่มีน้ำยาเป็นว่าว่ากันเต็มที่เขาถวายเต็มกันเต็มศักดิ์ศรีและเต็มความดีของกรมกรมหลวงนุพรเป็นว่าว่าลูกช้างลูกแกะลูกแพะลูกกระบ,บือของกรมหลวงนุ่พรก็อิ่มกันไปแถวๆ <c oughs> นี่ละบรรดาท่านผู้สักท่านผู้ฟังเป็นว่านายตำรวจคนนี้ท่านเป็นช่างเขียนเขียนออกแบบ ระหว่างที่ถูกขังชื่อก็ไม่มีสิทธิ์ไปทํางานก็เป็นคนว่างแต่ว่างจากงานราชก,การแต่งานส่วนตัวก็ท่านไม่ว่างท่านเขียนออกแบบรวยไปเลยกเป็นงานส่วนตัวโดยเฉพาะเปนน็นว่าเร่การช่วยตํารวจนะหรือเวลาสิบนาทีขอต่ออีกนิดหนึ่งจะได้จบเรื่องกงรมหลวงยุพ์เรื่องกงรมหลวงยุพ์มีมาก <c oughs> แต่ว่าขอยับยั้งไว้เพียงเท่านี้นะเออีนิดหนึ่งตอนนี้มาก็เป็นตอนที่กรมหลวงจุฬาถูกโกงกรมหลวงจุฬาถูกโกงนี่ไปถูกโกงที่นี่เองไม่ยากแต่ความ่องเรื่องมีมากเอาของดเอาแค่นี้ถูกโกงเพราะผู้หญิงคนหนึ่ง <c oughs> อยู่ที่อำเภอวัดสิงจังหวัดเชียงนาฏเขตวัดปอคลองคำเท่าตอนนั้นอาตมาอยู่ที่นั่น หญิงคนนี้แปลกดว่าลูกชายหายลูกชายเป็นวัยรุ่นอายุประมาณสิบปปีหายไปสามปีไม่ยอมกลับบ้านเธอก็มาขอร้องว่าอยากจะให้ลูกชายกลับอาจะมาก็เป็นในเพียงตัวแทนเป็นคนบอกตามที่พระเจ้าทรงทง,งตัดว่าอาคาตาโรตถาคตา ถ้าทาคตไปในเพียงผู้บอกบอกแล้วเธอทำได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เรื่องของเธอแนะนำไปก็เลยแนะนำไปว่าคนหายนี่โยมเขาอาศัยกนุพรกันนะ <c oughs> ถ้าบนกยุพรแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมา <c oughs> แต่ว่าจะมาหรือไม่มาจะมาก็มายืนยันเวลาบนโยมก็ใช้ของสักหน่อย ถ้ามาจริงๆก็ใช้ของมากๆก็แนะนำตามที่เขาเขาทำกันแต่ว่าเวลานั้นกรมหลวงนครย,ยังนิยมไอเปยอยู่ยังขอยังเรียกไอเปย <c oughs> ก็เป็นว่าหญิงคนนั้นกระบนเวลาบนใช้เปยหนึ่งจอกแล้วกลับเรียนกับท่านว่าในเวลาบนว่าถ้าลูกชายกลับมาจะถาวายอเปยสามหายใ,ใจปั้ม เมื่อบนเสร็จปรากฎว่าลูกสามวันที่สามลูกชายมาถึงบ้าน <c oughs> ลูกชายมาถึงบ้านแกก็ดีอกดีใจวันที่สามของลูกชายมาเธอก็แก้บนที่จะลืมว่าเวลาบนเธอบนบอกไอ้เป้สามหายแต่เวลาแก้บนจริงๆบรรดาท่านผู้ฟังใด้สังเกตเรืงของคน แก้บนจริงๆปรากฏเอาหายมาตั้งสามหายตาเอาไอ้เป้ใส่ไปหายละจอก <c oughs> อย่างนี้เ,เรียกว่าเทวดาถูกมนุษย์โกงแล้วก็แก้บนท่านพอแก้บนเสร็จปรากฏอยู่เวลาสามวันได้ได้จอกระวันลูกชายหายไปตามเดิมเมื่อลูกชายหายไปหลายวันสิบวันกว่าตามก็ไม่พบถามใครก็ไม่พบ ในที่สุดเธอก็มาถามอาตมาอีกว่าขณะที่บนกรุงหลวงยุคลบนแล้วลูกชายก็มาแล้ววันที่สามก็มาถึงบ้านแต่ว่าพออยู่บ้านในสามวันฉันหาของได้ฉันก็แก้บนญพอแก้บนญในสามวันลูกชายหายไปอีกหายไปสิบวันกว่าเราตามไหม่พบอยากจะทราบว่าถ้าจยาตามใหม่เธอจะมาไหม ก็ถามเธอว่าเวลาเธอบนบนอะไรเธอก็เล่าให้ฟังเธอเวลาแก้เธอเวลาแก้เธอก็บอกว่ามีคนข้างบ้านเขามาแนะนําคําว่าไห,าใ,หให้เอาไหามาตั้งแต่ว่าของไม่จําเป็นต้องเต็มไหเอาใส่ไหได้เจอกก็ใช้ได้เือว่าด้านหนึ่งไหมันเต็มไหหรือไม่เต็มไหก็ของในไหเธอก็ทําตามนั้นด้านในที่สุดลูกชายก็หายไป ก็จึงได้บอกเธอว่านี่โยมมันไม่ไหวซสแล้วเป็นเหตุเกินวิสัยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราบนหนึ่งหายและสามหายแต่ว่าใช้หายและจอกปริมาณมันไม่ได้กันอาตมาก็มีไม่มีหน้าที่บังคับเทวดาเทวดาก็ไม่ใช่ลูกน้องอาตม,มาจะนั้นขอโยมที่โปรดทราบ ว่าต่อที่นี้ไปให้เป็นภาระของโยมอาตมาไม่รับรองเด็กจะมาหรือมาจะบนท่านจะรับโดยไม่รับก็เป็นหน้าที่ของโยมก็เป็นวันเลิกกันนี่ระบรรดาแานพุทธร,ริษัททุกท่านนอกจากนี้ก็มีอีกเยอะเป็นอันวันการแก้บนก็มีพรนี้แก้กันเกือบทุกวันแล้วก็มีคนมาขอร้องให้ติดต่อกำหนงพองทุกวัน แต่ก็เป็นความดีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนนี้ก็ทํากันก็ไม่มีใครเขาโกงกรมหลวงยุพรมีโกงอยู่รายเดียวต่อมาเมื่อท่านวีรุณหกที่เป็เจ้านายโดยตรงท่านเลื่อนไปอยู่พรมกรมหลวงยุพน์เป็นอินทกะเป็นเทวดาตเตรียมการอินทกะนี่มีพันท่านก็ถูกเลือกให้เป็นวีรนุห เมืนหลังจากเป็นเทวดาชั้นวีรุณหกแล้วเป็นเจ้านายเขาไปโห,หนาเป็นท้ามหาราชท่านก็มารายงานในสาบบอกว่าเวลานี้ผมเรื่อนเป็นวีรุณหกแล้วครับเป็นผู้บังคับบัญชาใหญ่ต่อไปแต่ใครเขาจะบนผมการบนเหล้าก็ดีบนน้ำขาวก็ดีบนเอเป้คื้นน้ำตาลมาก็ดีของงดทั้งหมดให้ใช้แต่ของบนธรรมดาธรรมดา นารว a n d ญาติโยมพุทธบริษัททหลายโดยทุนนา,าเวลาก็ยังเหลือเยอะก็มาคุยกันเป็นว่าเรื่องราวกว้มหลงนิพพานก็ขอยับยั้งเพียงเท่านี้นะเรื่องเทวดายังมีอีกเยอะเรื่องผีก็จะมีอีก <c oughs> ยังต่อกันเรื่อยๆปันนักถือว่าตอนนี้ถือว่าจบเล่มที่ห้าเป็นงวดเป็นตอนสุดท้ายของงวดที่ห้าในเมื่อเวลาเหลือประมาณสามนาทีก็คุยกัน ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธวรยษัตทุกท่านหรือท่านบุกฟังทุกคนอยากจะเป็นคนดีมีความสุขให้ปฏิบัติในสังฆะวัตถุสี่ประการสังฆะวัตถุคือธรรมะที่พระเจ้าทรงสอนธรรมะส่วนนี้ไม่ขัดคอกับขี้เมาคนกินเหล้าก็ปฏิบัติได้คนเจ้าชู้ก็ปฏิบัติได้ แต่ถ้าบังเอิญปฏิบัติไปได้เข้าถึงความดี <S <S เขาก็ต้องเลิกเหล้าเพราะคนดีก็เลิกเจ้าชู้นี่เป็นเรื่องธรรมดายังไม่ห้ามในตอนต้นกินเหล้าเกิดปฏิบัติได้คนเจ้าชู้ปฏิบัติได้ความจริงศีลมีห้าข้อทําไมชอบพูดสองข้อก็เพราะว่าสองข้อนีเวลานี้ยังเป็นสมัยนิยมเรื่องเป็นศีนที่บุคคลต้องการจะละเมิด อย่างการเมสุมมชาัาจา์ในเวลานี้สะดวกหาไม่ยากณสุนดาและเมไรก็สะดวกหาไม่ยากอาตมาก็ไม่ตำหนิเป็นของธรรมดาเพราะเป็นของที่ทุกคนชอบของทุกคนรักแต่ต้องการเอาธรรมะปฏิบัติให้ดีก็เอาสี่อย่างคือหนึ่งทานการให้รู้จักสงเคราะห์ซึ่งกันละการตามสมควรจะให้หนักนัก เอาแค่พอดีประกวเราให้เขาเขารักเราเขาให้เราเรารักเขาเ <c oughs> นี่ยผู้ให้อยอมเป็นที่รักเขาบอกคนผู้รับในเมื่อเรามีคนรักเราก็มีความสุขข้อดีสองปิยวาจาคือพูดดีพูดเป็นที่ถูกใจเขาบคุคคลผู้รับฟังเราพูดดีเขาชอบเขาพูดดีเราชอบ ในเมื่อต่างคนต่างชอบกันแบบนี้มันก็เป็นความสุขมีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันมีความรักกันและต่อไปการช่วยเหลือกา,งานงานเสื่อการกันกันถ้าเขาทำไม่ไหวเราช่วยเราช่วยเขาเขาก็รักเราถ้าเราทำไม่ไหวเขาช่วยเขาช่วยเราเราก็รักเขา รวมความว่าการช่วยกานงานซึ่งกันและกันตางกำลังก็เป็นปัจจัยเกิดความรักเกิดความสุขต่อไปก็การไม่ถือตัวไม่ถือตนจะไปที่ไหนก็ตามวางตนเสมอเขาถือว่าเป็นเพื่อนเอไหไนไปหาไหนมา <c oughs> ทำอะไรก็ทำ็นการสนุกก็สนุกด้วยกันไม่เย่อหยิ่งจงหอมไม่ถือฐานะไม่ถือตะโกนไม่ถือหลักความรู้ว่าฉันรู้ดีกว่าถ้าถือแบบนั้นมันอด เป็นที่เกลียดของคน <c oughs> กรวมความการไม่ถือตัวไม่ถือตนก็เป็นเป็นปัจจัยเกยิดความรักแลาเป็นไปในเมื่อคนรักมากแล้วก็มีความสุขฉะนั้นเขาบรรดาญาโยามพุทธบริษัททุกคนที่นับถือพระพุทธศาสนาะอันนี้เป็นคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้สําหรับฆราวาสที่เได้ปฏิบัติเพื่อความสุขของคน ถ้าอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข <c oughs> จะไปไหนก็มีความสุขเพราะมีคนรักมีคนรักมากเท่าไหร่เรามีความสุขมากเท่านั้นขอย้อนอีกอย่างอีกที่หนึ่งว่าการปฏิบัติสี่ประการหนึ่งว่าหนึ่งรู้จักสงเคราะห์สิ่งอันใดกันด้วยวัตถุคือการให้สองพูดดีสามช่วยเหลือกันงานสี่ไม่ถือตัวไม่ถือตน นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนถ้าทุกคนต้องการความสุขจริงให้ปฏิบัติในสังหาวัตถุทั้งสี่ประการนี้ครบถ้วนท่านท่าน,านปฏิบัติได้ครบถ้วนจริงๆขอยืนยันว่าตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไม่เป็นคนมีแต่ความร่ำรวยตลอดทุกชาติจนกว่าจะเข้านิพพานด้วยกำลังของฐานสองปิยะวาจาร ท่านเกิดทุกชาติจะมีวาจาเป็นทิ์พูดอะไรใครก็เชื่อข้อสามข้อสามการช่วยเหลือกานงานเป็นเหตุบันดาลความถูกเรื่องความทุกข์เขาเราเกิดไปทุกชาติการงานจะสะดวกรูบร่างหน้าตาจะสวยและข้อที 4, ่สี่ไม่ถือตัวไม่ถือตนจะเป็นคนมีอำนาจวาสนาสูงตเ่เป็นที่ยอมรับนับถือของคนทุกคน อารบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนชทบจะกลัวแล้วเพราะว่าเวลาหมดเกือบจะไม่ทันเวลาขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี